โอเคครับว่ากราบสวัสดีพ่อแม่ทุกคนพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยวันนี้เราพบช่องหมดแล้วเช่นเคยช่อง BJM ช่องการลวนพลสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิป Minecraft อี พี ที่สี่กันแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่า อี พี นี้นะเป็น อี พี ที่เราบอกว่าจะไปจับฟาร์มเอ้ยไม่ใช่จะไปจับสัตว์มานะครับ เพื่อจะได้มีทรัพยากรในใช้ในตอนต้นเกมและท้ายเกมกันด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาจับในวันนี้ก็คือแกะและวัวนะครับวัวนี่อาจจะต้องจับมาก่อนแกะเดี๋ยวเมื่อกี้โฆษณาขึ้นโอเค
พอไปนะครับสอง
เราจะจับแกะมาสักประมาณ เดี๋ยวกี่ตัวก็ว่ากันจับมาสองตัวแล้วค่อยเพาะใหม่ก็ได้ แต่วัวนี่อาจจะต้องจับจะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องคราฟเชือกมาเพิ่มนะเพราะว่า ไม่น่าจะพอ เดี๋ยวเราไปเอาเชือกก่อน ใช้เชือกดีนะครับ เชือกดีกว่าในการจับ แล้วก็ถ้าใช้อันนี้ลอกก็ได้นะครับ แต่เราเอาเชือกดีกว่า ไอเทมอ่าไหนไอเทมวะ นี่ไงเดี๋ยวเราเอาโกสลามกับอันนี้มา แล้วเราก็มาทำเชือกได้ประมาณแปดอัน เดี๋ยวเราเหลือไว้อันหนึ่งปึ๊บปึ๊บโอเค เสร็จแล้ว แล้วเราก็เก็บโกสลามนี่มาหาไม่ได้หาง่ายๆเลยครับ ก็แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปไปหาจากเหมืองเอานะครับ เหมืองตรงนี้ผมมีเยอะมาก มันเป็นเหมืองแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมืองที่แบบอะไรวะ เป็นเหมืองแบบจากโกสลามนะเหมืองที่จับโกสลามบอกเลยว่า มีแต่โกสลามเยอะนะครับ พวกโกสลามอ่ะ ผมก็ชอบเรียกโกสลามมันชื่อสลาม เออ เดี๋ยวจับอาหารมากินก่อน เอาอาหารมากิน โอเค แล้วเราน่าจะจับมาได้ประมาณแปดตัวนะครับ เดี๋ยวเอาอาวุธไปด้วย อาวุธก็เอาเป็นขวานแยกไปนะครับ แล้วก็ดาบเผื่อไว้สักนิดนึง เผื่อไว้ฟางมาไป ไปครับลุยกันดีกว่า แล้วก็ในการจับสัตว์นะครับ เราก็ต้องมี เราต้องมีฟาร์มด้วยนะครับ ใช่ เดี๋ยวเราจะสร้างฟาร์มกันก่อนนะครับ ฟาร์มที่ผมจะใช้นี่ก็ต้องเป็นรั้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอารั้วก่อน รั้วเอาจากไม้มานะครับ เดี๋ยว ครับรั้วมา รั้วต้องใช้อะไรเอ่ย รั้วต้องใช้ อ๋อ ถ้างั้นผมก็มีอยู่พอดี โอเค ครับได้กี่อัน เอาเราสักประมาณสิบห้าแล้วกัน โอเค โอเคครับ แล้วก็เอาประตูมาหนึ่งอัน ปั๊บ โอเค โอเค เอามาเลย ประตูหนึ่งอันครับ โอเค ไม้เหลือสองอันครับ เหลือเก้า เหลือสิบเอ็ดอัน โอเค เดี๋ยวเราเก็บของไว้ก่อนเดี๋ยว อู้เวลากินไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปรีบไปเก็บรีบไปกันดีกว่าครับก่อนที่จะมืด เออว่าถึงจะมืดก็เตียงไปด้วย ไปรีบไปเลย ฟ้ามันจะครึ้มแล้วนั่นน่ะ วัวที่หาได้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะหาจากไหนได้บ้างเดี๋ยวเราก็วิ่งออกไปนี่ไงหนึ่งตัว เฮ้ยจับไงอ่ะลืมโอ้โหโทษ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  เกมมา มาก่อนหนึ่งตัวเลยค่ะ มานี่มานี่มานี่ตามมา เดี๋ยว ก็นั่นอีกหนึ่งตัวนั่นอีกหนึ่งตัว เลยเลยตามมา ไปแขวนมันดิ ไปตามมาเพื่อน ได้ไปแล้วครับสองตัว เดี๋ยวเราไปปลูกที่บ้านเราบ้านเราเดี๋ยวนะ เอาวางตรงไหนดีเอ่ย วางไว้ตรงนี้ดีไหมอ่าวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหมันมาเป็นฟางแบบนี้ โอเคครับตอนนี้ผมก็จับแกะกับไอ้จับวัวมาได้สามตัวแล้วนะแล้วก็เอาแกะมาอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะเดี๋ยวอนาคตหน้าผมอาจจะทำการขยายฟาร์มไก่นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ให้ฟาร์มขยายฟาร์มไก่กันก่อนนะ วิธีทำก็คือครับเราก็ ต้องเอาฟาร์ม เราจะต้องหา รั้วมากั้นนะครับก็คืออันนี้นั่นเอง เราก็แค่แบบขโมยของเขานิดๆหน่อยๆ เนี่ยเพราะว่าชาวบ้านไม่อยู่แล้วนี่ก็ขโมยได้โอเค นี่เราก็ขโมยไปเลยครับ ขโมยเพื่อมาทำตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไก่มันเข้ามาก่อน เดี๋ยวผมขอไปเอาเมล็ดถั่วจี๊แป๊บนึงนะ มาไก่ยาเข้ามา มามานี่มานี่มานี่เข้ามา เฮ้ยวัวไม่เข้ามาวัววัวไม่เข้านะวัวไม่เข้า กูรอให้ไก่เข้ามาอยู่ใจเย็นๆ ไก่ มันเข้ายากเย็นอย่างว่าไก่ เออเข้ามา ไก่สนใจอะไรอะไก่เข้ามาดีนี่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  เข้ามา ปึ๊บโอ้โหไม่ยอมตีวัวตัวเองไปกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โห ไก่มึงนะมึงโอ้โห โอเคตอนนี้เราก็เอาไก่ไปอยู่ตรงนี้ก่อน เจอไก่ที่ไหนก็ลากมันมาเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปตามหาต่อครับไป ครับตอนนี้ผมก็ลืมไปว่าบ้าน เอ็น พี ซี ตรงนี้ที่ผมจะเอาไว้ทำให้ เอ็น พี ซี แล้วผมไม่ทำแล้วนะผมก็เลยทำการเอามาทำฟาร์มแกะเลยซะเลยนะครับตอนนี้ผมก็จับแกะมาแล้วโอเค มาครับเดี๋ยวเราจับต่อกันเลยดีกว่า แต่วิธีจับนี่เราต้องมี เดี๋ยวนะเราก็ต้องทำแบบนี้ ทุกครั้งโหแบบมันจะเข้ายังไงวะ ที่สภาพไม่ออก เดี๋ยว ไก่ไก่เราไก่มาก่อนไก่ไก่ โหตรงนั้นก็เป็นที่ขุดเหมืองโห สุดยอดครับบ้านผมเริ่มเจริญแล้ว ตามมาตามมา ไปอยู่ฟาร์มไก่กัน มันทำได้ป่าวะเชือก ไม่ได้ทำเฮ้ยทำได้ว่ะ แต่ไม่อ่ะใช้นี้ล่อจะดีกว่าครับ ค่อยๆล่อให้มันเดินมา แน่เป็นไงเดินมาลูกเดินมานะครับเดี๋ยวผมจะทำภาพ โอเคครับตอนนี้ผมก็จับแกะมาเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภาพเร็วนะครับเดี๋ยวผมก็ทำภาพเร็วไปแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาก็นี่คือคือเออไม่ใช่จับแกะดีจับไก่เออ ผสมพันธุ์ไก่ก่อน ผสมตัวไหนดีตัวนี้นะ เฮ้ยกินยังไงวะ จะให้มันกินยังไงดี นี่ไงนี่ไง อ่าเรียบร้อยครับ ตัวนี้ทำไง เออมันจะทำไงวะ ตัวนี้ช่างมันก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยมันออกไข่มาผมแล้ว ครับตอนนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้วัวดิวัวมันจะทำได้อีกวะ เฮ้ยทำได้อีก เฮ้ยปั๊มลูกเหรอปั๊มลูกได้ได้ งั้นผมก็ใช้วิธีนี้ฟาร์มเลยแล้วกัน ฟาร์มครับฟาร์มฟาร์มลูกมัน ชึบฟาร์มดิ โหใกล้จะโตแล้วนี่ โอเคก็เดี๋ยวรอมาโตนะผมก็ รีบเร่งให้มันโตเนาะ โอเคก็เดี๋ยว part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าสัตว์ผมก็จับมาได้ประมาณนึงแล้วแกะอยู่ตรงนู้นนะถ้าอยากได้แกะก็ต้องวิ่งไปฆ่าตรงนู้นนะวิ่งไปตัดขนมัน แล้วก็ถ้าอยากได้วัวก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยแล้วก็แกะไก่ ก็ part นี้ก็เริ่มมีอะไรมากขึ้นแล้ว นะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งและดาวน์โหลดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ